ลูกกระพรวนกับหนู ครั้งหนึ่งบรรดาหนูในบ้านหลังหนึ่ง ต่างมาประชุมกัน เพื่อคิดหาวิธีเอาตัวรอดจากเจ้าแมวตัวร้ายที่ชอบไล่จับหนูกินทุกวัน หนูหลายตัวเสนอวิธีต่างๆ แต่ก็ยังไม่มีวิธีไหนเข้าที หนูหนุ่มตัวหนึ่งเสนอว่า เอาอย่างนี้สิ เราหาลูกกระพวนไปผูกคอเจ้าแมว เวลามีเสียงดังกรุงกริง กรุงกริง เราก็รู้ทันทีว่าเจ้าแมวอยู่ตรงไหน แล้วก็หนีได้ทันทีไง หนูทุกตัวต่างพากันปรบมือชื่นชมเป็นวิธีที่ดีที่สุด หนูแก่ตัวหนึ่งจึงทักท้วงขึ้นว่า ถือเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม แต่ใครจะเอาลูกกระพวนไปผูกคอแมวล่ะ เสียงปรบมือก็เงียบกริบลงทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การวางแผนอย่างชาญฉลาดเป็นสิ่งสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่า คือการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการลงมือปฏิบัติ หากแผนการใดไม่มีผู้สามารถหรือเต็มใจที่จะลงมือทำ แผนนั้นก็ย่อมไร้ประโยชน์